ครับสวัสดีครับตอนนี้เราอยู่ที่น้ำตกแสงจันทร์นะครับอำเภอโขงเจียมอุบลราชธานีนะครับ
นี่มาถ่ายหน่อยดิ
เดินทางมาตั้งแต่เช้านะครับจากอำเภอม่วง30ก็
เห็นน้ำตก
มาถึงนี่ก็เที่ยงพอดีนะครับระยะทางก็ประมาณ100 กิโลนะครับ ให้ดูบรรยากาศรอบๆนะครับ
น้ำตกเหรอ
ตอนนี้เราอยู่ด้านบนนะครับ ยังไม่เดินลงไปข้างล่างนะครับ ด้านล่าง ข้างล่างจะเห็นน้ำตกอยู่นะครับ แล้วก็ มีคนอยากไปเล่นน้ำตกแล้วครับ ครับเดี๋ยว เดินไปครับเดี๋ยวพ่อตามไป ให้ดูวิวบรรยากาศนะครับ รอบๆตรงนี้มีนักท่องเที่ยวเขาถ่ายรูปกันอยู่ นะครับ เดินทางมาจากไหนครับ
นครศรีธรรมราช
อ๋อ เป็นดาราหรือเปล่าครับคุณเหมือนว่า เคยเห็นในซีรีส์เกาหลี เห็นไหมครับเป็นภูเขาฝั่งโน้นนะครับ คิดว่าในตรงที่ลุ่มตรงนั้นน่าจะเป็นลุ่มน้ำโขงนะครับ ด้านโน้นก็จะเป็นประเทศลาวนะครับ เดาเอานะครับไม่รู้จะใช่หรือเปล่านะครับแต่ด้านล่างก็คือเป็นน้ำตกครับ เดี๋ยวเราจะเดินลงไป น้ำตกข้างล่างกันนะครับ อันนี้เป็นจุดชมวิวก่อนที่จะลงไปน้ำตกข้างล่างนะครับ พักคลิปไว้ก่อนครับเดี๋ยวไปถึงน้ำตกจะถ่ายอีกรอบหนึ่ง อันนี้ทางลงน้ำตกนะครับ ทางเดียวกันครับ ทางจะชันหน่อยนะครับ กำลังลงน้ำตก
โอ้ใจเต็ม
ลงไปเบื้องล่างนะครับ
ไกลบ่ค่ะ
นักท่องเที่ยวเยอะนะอันนี้ พอใกล้ถึงน้ำตกก็รู้สึกเย็นนะ
อืม โอ้ยจะเสียวมากตอนนี้
โอ้ทางชันมาก ระยะทางน่าจะ
อันนี้เขาทำไว้เหรอ
ระยะทางก็น่าจะ300 เมตรได้มั้ง ระหว่างทางเดินลงตรงนี้ก็เจอน้ำตกน้อยนะครับ มีดอกไม้ นะครับ ต้องเดินต่อนะครับ จะเวียนหัวหน่อยนะครับ เพราะว่า กล้องจะสั่น ทางขึ้นทางลงชันมากครับ ตอนนี้เรากำลังอยู่ที่น้ำตก แสงจันทร์ครับ อำเภอโขงเจียม อุบลราชธานีครับ เฮ้ยสร้อยสวรรค์ใช่ไหม พูดผิดครับ น้ำตกสร้อยสวรรค์ครับ น้ำตกแสงจันทร์อีกที่หนึ่ง น้ำตกแสงจันทร์คือน้ำตกลงรูครับ อันนี้น้ำตก สร้อยสวรรค์ ให้ดูบรรยากาศ สองข้างทางนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นป่า อะไรครับ ต้นไผ่ ป่าไผ่นะครับ แซมด้วยไม้ใหญ่ นะครับ ได้ยินเสียงน้ำตกแล้วครับ อีก100 เมตรก็ จะถึงน้ำตกแล้วนะครับ ครับตอนนี้เราเดินทางลงมาถึงข้างล่างแล้วนะครับ ตรงจุดด้านล่างของน้ำตกสร้อยสวรรค์นะครับ น้ำตกสูงน่าจะ ประมาณ30 เมตรนะครับ จากด้านบนนะครับ สวยงามมากนะครับ ด้านโน้นก็มีนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินไปฝั่งโน้นกันนะครับ โอ้ยสวยงามเย็นมากครับ เย็นสบาย นี่ถ่ายอีกมุมหนึ่งครับ มุมด้านล่างนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ ลมแรงมากนะครับ ลมที่มาจาก น้ำตกนะครับ กระจายความเย็นออกไปรอบๆนะครับ อันนี้คือบรรยากาศ นักท่องเที่ยวนะครับ วันนี้จะเยอะหน่อยเพราะว่า ช่วงออกพรรษานะครับ นักท่องเที่ยวจากกรุงเทพ จากต่างจังหวัดนะครับ เดินทางมาชมบั้งไฟพญานาคนะครับ แล้วก็ มาแวะเที่ยวน้ำตกนะครับ อันนี้อีกมุมหนึ่งนะครับ ถ้ามาอุบลนะครับ มาฝั่งโขงเจียมผาแต้มนะครับ น้ำตก สร้อยสวรรค์นะครับ ก็เป็น ที่หนึ่งนะครับที่ไม่ควรพลาดนะครับ ช่วงนี้หน้าฝนน้ำก็จะเยอะหน่อยนะครับ ถ้า หลังจากนี้นะครับ น้ำอาจจะน้อยลงนะครับ ขอจบคลิปนี้ไว้ก่อนครับสวัสดีครับ